สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องสมน้ำหน้า อยากจะมาสมน้ำหน้าหลายๆคนนะฮะที่พอร์ตแตกนะครับในช่วงนี้ด้วยกับ Bitcoin ใครเทรดสั้นนะฮะเทรดฟิวเจอร์ เทรดเลเวอเรจอะไรก็ตามของคุณนะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่าสมน้ำหน้านะครับขอบคุณแหล่งข่าวครับกับ siamblockchain.com นะฮะ ข่าวนี้จะไม่ถูกใจหลายคนนะแต่ว่าสำหรับผมนะผม สะใจ นักเทรดสาย long ครับถูกล้างพอร์ตกว่า 1.8 หมื่นล้านบาทครับหลังราคาบิตคอยน์ดิ่งแรงทะลุ 100,000 ดอลลาร์ลงมานะครับ คือราคาบิตคอยน์ตอนนี้นะครับตอนนี้เลยนะ มันอยู่ประมาณ 90,000 กว่า 91,000 92,000 ลงเรื่อยๆจงดีใจนะฮะ จงดีใจเพราะว่าเราช้อนได้นะช้อนเก็บได้สำหรับคนที่เป็นสายออมนะฮะช่วงนี้คือเวลาซื้อของถูกนะครับ ราคา Bitcoin ครับก็ร่วงลงมาเนาะตอนนี้ 91,554 ดอลลาร์นะครับทำให้ตลาดคริปโตเผชิญกับแรงกระแทกเกิดการล้างพอร์ต long position ครั้งใหญ่ครับมูลค่าถึง 555 ล้านดอลลาร์ในช่วงแค่ 1 วันที่ผ่านมานี้เองนะครับเหตุการณ์ล้างพอร์ตครั้งนี้ครับสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักครับหลังจากราคา Bitcoin ร่วงทะลุแนวรับที่ 100,000 ดอลลาร์ครับทำให้ตลาดปั่นป่วนกันทั่วหน้า คือจริงๆผมคาดว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่า 90,000 แต่ถ้ารอบนี้มันลงทะลุกว่า 90,000 ไปนะ โอ้โหรีบช้อนเลยนะฮะแล้วแม่งถ้าพุ่งกลับไปไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะฮะ ถึงแม้ราคาตลาดคริปโตครับจะร่วงอย่างหนักนะครับแต่นักลงทุนจำนวนมากครับยังมีมุมมองในเชิงบวกโดยข้อมูลจาก CoinMarketCap ครับระบุว่าความเชื่อมั่นนักลงทุนใน Bitcoin 80% ยังคงอยู่ที่ฝั่งแนวโน้มขาขึ้นครับและอีก 20% ครับอยู่ที่ฝั่งแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ล้างพอร์ตครั้งใหญ่สุดในรอบหลายเดือนครับซึ่งส่งผลกระทบต่อเหรียญคริปโตหลายตัวด้วย โดยกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่าง Binance แล้วก็ Bitfinex ครับเจอเหตุการณ์การล้างพอร์ตที่พุ่งสูงแล้วก็ส่งผลให้ราคาเหรียญคริปโตเนี่ยดิ่งลงในช่วงสั้นๆนะครับ แม้ตลาดคริปโตจะเผชิญความผันผวนครับแต่นักลงทุนหลายคนก็ยังคงมองโลกในแง่ดีแล้วก็โฟกัสไปที่ศักยภาพระยะยาวมากกว่าความเปลี่ยนแปลงระยะสั้น ซึ่งสิ่งที่ช่วยส่งเสริมนะฮะความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็มีหลายปัจจัยครับอย่างแรกคือปัจจัยพื้นฐานที่ยังแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นการที่ Bitcoin ได้รับการยอมรับมากขึ้นในระดับสถาบัน หรือเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอีกเรื่องคือตลาดคริปโตเนี่ยเคยผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วหลายครั้งนะครับและทุกครั้งตลาดกระทิงก็มักจะกลับมาเสมอ นอกจากนี้ครับนักลงทุนสถาบันนะ ทุกสถาบันเลยนะฮะรายใหญ่ยังคงถือ Bitcoin อยู่โดยเฉพาะ MicroStrategy ครับเพิ่งประกาศระดมทุนกว่า 563.4 ล้านดอลลาร์ครับเพื่อนำไปลงทุนใน Bitcoin นะครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวครับ นี่อาจเป็นช่วงเวลาทองเพราะว่าหลายคนมองว่าการที่ราคาร่วงลงหนักขนาดนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะซื้อเก็บในราคาที่ถูกครับเพื่อลุ้นทำกำไรในอนาคต ฝั่งทางด้านนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างปีเตอร์บรันต์นะครับแนะนำให้นักลงทุนใช้ stop loss ครับเพื่อลดความเสี่ยงหลีกเลี่ยงการใช้ leverage สูงเกินไปแล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายระยะยาวแทนการ panic sell นะครับก็คือเขาแนะนำพวกแบบเทรดสั้นนะครับฉะนั้นใครเทรดสั้นอยู่ก็แล้วแต่นะครับนอกจากนี้ครับบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลบนบล็อกเชนอย่าง Glassnode ครับยังเปิดเผยข้อมูลว่า บิตคอยน์กำลังเข้าสู่ช่วงเติบโตระยะยาวครับโดยอ้างอิงจากตัวชี้วัดหลายรายการ แม้ว่าเหตุการณ์การล้างพอร์ตครั้งนี้ครับจะส่งผลกระทบอย่างหนักในระยะสั้นแต่ว่าก็หลายคนนะก็ยังคงมองว่าคริปโตคือโอกาสการลงทุนในอนาคตครับตราบใดที่ปัจจัยพื้นฐานยังแข็งแกร่งแล้วก็นักลงทุนสถาบันยังเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องตลาดคริปโตก็มีแนวโน้มครับว่าจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม คือตอนนี้ครับ มันก็แค่ทุบอะให้เม่าตายให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไป ไม่รู้อะผมฟันธงเอาไว้ว่ายังไงปีนี้มีโอกาสเห็นตัวเลขใกล้ๆ 500,000 อะมีความเป็นไปได้ ผมคิดเอาเองนะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ โอเคก็หวังว่าหลายคนนะฮะจะเลิกเทรดระยะสั้นแล้วหันมาออมระยะยาวนะกับ Bitcoin นะฮะส่วนใครอยากเทรดระยะสั้นไปเทรดเหรียญอื่นนะฮะไปเทรดอย่างอื่นก็ได้อย่ามาเทรด Bitcoin นะครับถือเก็บเถอะออมเถอะนะครับ ก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยครับบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะฮะที่ YouTube แล้วก็ Rumble ช่อง THAITOWN Channel นะครับ คอนเทนต์ดีของคนไทยทั่วโลกเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ผมแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วยก็ไปดูกันได้กด Subscribe กด Follow กด Like กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ Support กันได้ผ่านทางหน้าจอนี้เลยฮะ True Money PromptPay แล้วก็ Bitcoin Lightning Network นะครับส่วนใครอยากเทรดคริปโตอยากซื้อ Bitcoin สมัครได้ที่ QR Code ตรงมุมหน้าจอครับสแกนเลย Bybit นะฮะหรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับสมัครง่ายๆครับก็ทดลองใช้กันดูกันแล้วกันนะวันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ